มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
การแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขาน
อนุวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุดหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกข กิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทั้งหลายจึงอยู่คงไว้ร่องรอยสุดโสมเวท
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
นา แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ไม่ใช่หนทางสู่อากา ศ
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเวียนจบ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ลงจักรวาล หนทางที่จะว่าย
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้
ต
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน บุคคลใดมีเพื่อนมีมิตร เป็นจำนวนมาก นะย่อมจะ บรรลุความสำเร็จคือประสบผลสำเร็จในชีวิต เป็นอย่างมากทีเดียว เรียกว่าเป็นการมีมิตรดีเพื่อนดีนะต้องมีมิตรดีเพื่อนดีเรียกว่ากัลยาณมิตรด้วย เรียกว่าเป็นเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีมิตรไม่ค่อยมีมิตรไม่ค่อยมีเพื่อน ในการที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าให้กับชีวิตนี่ ก็มีอยู่แต่ว่ามันไปได้ยากนะค่อนข้างจะช้า นะไม่เหมือนกับคนที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะอันนั้นก็เพื่อนอันนี้ก็พี่อะไรอย่างนี้ก็จะมีความเจริญมีความก้าวหน้า ในชีวิตในหน้าที่การงาน อย่างมากทีเดียว เรียกว่าไปได้เร็วนะไปได้เร็ว ส่วน การจะมีเพื่อนนั้นแล้วก็ต้องรู้จักเลือกด้วยนะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเพื่อนเพื่อนที่เป็นเพื่อนเฉยๆเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่นมันเยอะอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าเป็นกัลยาณมิตรหรือว่าปาปมิตร เราไปอยู่ในสถานที่ใดเราก็ควรจะผูกมิตรกับทุกๆคนเลย นะกับทุกๆคนในครั้งพุทธกาลนี่ มหาอุบาสกท่านหนึ่งนะท่านประสบผลสำเร็จในชีวิตของท่านก็เพราะว่าท่านมีมิตรมีเพื่อนเยอะทีเดียว นะ ก่อนที่ท่านจะแต่งงานท่านไปรู้จักกับ อุบาสิกาคนหนึ่งอุบาสิกาคนนี้ก็บอกว่า ถ้าพี่จะมาอยู่กับหนูนี่พี่ต้องทำอย่างนี้นะถึงจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตครอบครัวของเรา ที่ต้องไปผูกมิตรกับผู้คนทั้งหลายกับชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย เราจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้เราต้องไปผูกมิตร กับชาวบ้านชาวเมือง เขาก็ไปผูกมิตรกับชาวบ้านชาวเมืองมีข้าวมีของอะไรต่างๆก็ ไปแบ่งบ้านเหนือบ้างบ้านใต้บ้างไม่ได้กินคนเดียว แบ่งปันคนนั้นคนนี้ก็มีเพื่อนรู้จักเยอะขนาดเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆ ก็มีญาติมีมิตรนะ นี่แหละท่านถึงบอกว่า ถ้า ใช่เชื้อถ้าใช่ญาติถ้าใช่ญาติถ้าใช่เชื้อ แต่ไม่มีความเอื้อเฟื้อต่อกันก็เหมือนเนื้อในป่า ไม่รู้จักกันเลยถึงจะเป็นญาติพี่น้องไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันแต่ถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ แต่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันก็เหมือนกับเนื้ออาตมาเหมือนตัวคนเดียวกันเลยนะถึงจะเป็นคนต่างคนต่างคนต่างครอบต่างครัวแต่ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเพราะว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ช่วยเหลือกันตลอดนะเขาก็ไปผูกมิตรกับชาวบ้านชาวเมืองก็มีญาติมิตรเยอะ แล้ว ทีนี้มหาอุบาสิกาท่านนี้ก็บอกว่า นอกจากพี่จะไปผูกมิตรผูกญาติกับชาวบ้านชาวเมืองแล้วนี่ให้พี่ไปวัดนะวัดพระเชตวันนะ วัดพระเชตวันเนี่ยถือว่าเป็น ที่อยู่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระอัครสาวก ให้พี่ไปกราบไปไหว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปกราบไหว้พระอัครสาวกพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง ไปทำความคุ้นเคยให้ไปทำบุญที่วัด ศูนย์รวมเลยที่วัดเนี่ยศูนย์รวมของผู้คนทั้งหลายนักปราชญ์ราชบัณฑิต เขาก็ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมได้รู้จักกับพระอัครสาวกได้รู้จักกับพระอริยสาวกหลายรูปหลายองค์คุ้นเคยนะคุ้นเคย คุ้นเคยไม่ใช่คุ้นเคยธรรมดาแต่ว่าเป็นอุบาสกที่ดี คอยอำนวยความสะดวก อุปถากอุปถัมภ์บำรุงพระเถระเหล่านั้น ก็ได้รับความเมตตาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็พระอริยสาวกนะเขาก็มีความเจริญงอกงามในทางธรรม ตั้งอยู่ในศีลในธรรมทีนี้ ในวัดนั้นน่ะ นักปราชญ์ราชบัณฑิตพ่อค้าประชาชนเศรษฐีคหบดีเนี่ยเขามาวัดกัน อุบาสกท่านนี้ก็ไปทำความรู้จัก ไปทำความรู้จักไปทำความคุ้นเคยไปอำนวยความสะดวกให้ท่านเหล่านั้นก็เป็นที่รักของคหบดีของเศรษฐีของพ่อค้า ของนักธุรกิจแม้แต่พระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้จักนะคุ้นเคยด้วย นะและก็ได้ให้ความอุปถัมภ์บำรุงพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้สึกชอบพอนะพอวันที่เขาแต่งงานพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นประธานในงานเลย เนี่ยและก็พอในการดำเนินชีวิต ของเขาในครอบในครัวก็มีความเจริญก้าวหน้าโดยลำดับ จะค้าจะขายก็มีคนช่วยเพื่อนคนนั้นช่วยเพื่อนคนนี้ช่วยนะเงินขาดมือขาดเงินขาดมือสิ่งของอะไรต่างๆขาดก็มีเพื่อนคนนั้นเอามาให้เพื่อนคนนี้เอามาให้ มีปัญหาอะไรต่างๆเพื่อนคนนี้ก็ช่วยเพื่อนคนนั้นก็ช่วย เรียกว่าไม่ตกต่ำเลยนะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปจนกระทั่งเป็น เศรษฐีประจำเมืองสาวัตถีเนี่ยเห็นไหมก็เพราะว่าการผูกมิตร การผูกมิตรนั่นเองนะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเราไปผูกมิตรไปรู้จักกับผู้คนไปช่วยเขานะ เราอยากจะให้เขามาช่วยเราก็ไปช่วยเขาก่อนการเป็นมิตรที่ดีต่อกันนั้นน่ะ อย่าไปหยิบไปยืมเงินกันนะไม่ดีนะ มิตรเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทหรือเพื่อนจะมีสองประเภทนะ เรียกว่ามิตรแท้ มิตรแท้ก็คือมิตรมีอุปการะมาก มีประโยชน์ต่อเรามาก มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ มิตรแนะนำประโยชน์ มิตรแนะนำประโยชน์มิตรมีความรักใคร่เนี่ยมิตรทั้งสี่ประเภทนี้เนี่ยจะเป็นมิตรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรมิตรมีความรักใคร่มิตรแนะนำประโยชน์มิตรมีอุปการะมากมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์นี่ท่านทั้งหลายกำหนดจดจำไว้เลยถ้าเลือกคนเหล่านี้นะเป็นมิตรเขาก็จะนำทางชีวิตของเราให้เจริญก้าวหน้า แต่ปาปมิตรมิตรชั่วเพื่อนชั่ว มิตรชั่วเพื่อนชั่วมีใครบ้างล่ะคนหัวประจบนะคนหัวประจบคนปอกลอกคนดีแต่พูดคนชักชวนในทางฉิบหาย แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วอย่าเข้าไปใกล้เป็นอันขาดนะอย่าเข้าไปใกล้เป็นอันขาดเพราะพวกนี้มันจะนำพาเราให้ประสบกับความทุกข์ความลำบากในอนาคตเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตให้มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะๆ ไปไหนให้รู้จักกับผูกมิตรไว้ การผูกมิตรไว้เท่ากับสร้างรั้ว ป้องกันตัวเราให้รอดปลอดภัยเวลาเรามีภัยต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตนี่ เราก็จะรอดปลอดภัยจะมีคนช่วยเหลือเรานี่แหละท่านถึงกล่าวว่า นกจะบินขึ้นสูงก็เพราะมีปีกคนจะขึ้นสู่ที่สูงได้ก็เพราะว่ามีเพื่อน นะคนมีเพื่อนเยอะๆขึ้นสู่ที่สูงแล้วมีความสุขมีความสบายมีความสำเร็จอย่างมากเลยแต่ว่าบางท่านบางคนนี่นะ บางท่านบางคนไปไหนนี่ ไปเรียกว่าไม่มีเพื่อนฝูงญาติมิตรอะไรแถมไปสร้างศัตรูไว้ซะอีกนี่ก็อยู่ยากไปที่ไหนก็อยู่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นให้เราอยู่ง่ายๆคือรู้จักกันไว้ รู้จักกันไว้รอบทิศทางนี่ไปทำงานที่ไหนก็ให้มีเพื่อน มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะให้ผูกมิตรกันไว้อย่าไปผิดกับคนนั้นอย่าไปผิดกับคนนี้ ถ้าเราผูกมิตรไว้แล้วนี่เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างความสมัครสมานสามัคคีอยู่กันด้วยความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์ซึ่งกันและกันอยู่ตลอด นะก็เรียกว่าไม่มีวันตกต่ำ ไม่มีวันตกต่ำเวลาจะทำงานทำบุญอะไรต่างๆคนมาช่วยเยอะทีนี้คนมาช่วยเยอะเลยทีเดียวนะตั้งแต่คนระดับล่างถึงระดับสูงเลยเขาก็จะมาช่วยเรายื่นมือเข้ามาช่วย แต่ถ้าเราไม่มีมิตรไม่มีญาติหลวงตาเคยเห็นแล้วเนี่ยบางบ้านนี่เวลามีงานเป็นงานตายขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครช่วยเลยนั่งง้ออยู่ 2-3 คนนะ สองสามีภรรยามีคุณพ่อคุณแม่บ้างอย่างเนี้ย แล้วก็ไม่มีญาติแล้วว่าขาดญาติไร้มิตรเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างสังคม แห่งความเป็นมิตรเป็นญาติ เป็นมิตรเป็นญาติก็จะทำให้เรามีความสุขมีความก้าวหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นให้กำหนดจดจำไว้ว่าการผูกมิตรนี่จะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าและปลอดภัยธรรมะสวัสดีเจริญพร